มาด้วยจ้ะ กินผลไม้น้ำกัน อันนี้แถวแถวบ้าน เราแถวภาคอีสานของเขมรเขาจะเรียกว่าตุ่มตรีนะคะ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะเรียกอะไรนะคะ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไปเข้าป่าเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ได้หลายอยู่ค่ะ อันนี้น้ำพริกของเรานะคะ น้ำพริกเกลือพริกผงธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินแบบหลายๆแบบนะคะ นี่นะคะ เอาเม็ดมันลงไปเลยค่ะ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทิ้งไป แล้วเราก็กินแบบนี้ คำนี้มอบให้กับทุกๆคนนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ มามาค่ะ อีกคำนะคะ หนูจะเอาแบบสีส้มๆนะคะ บีบเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้จะอ่อนหน่อยนะคะ มันก็จะเปรี้ยว มันไม่หวานนะคะ มันไม่เหมือนอันสีแดงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คลุกกับน้ำจิ้มอย่างนี้ค่ะ
อร่อย
มาค่ะ คนละคำค่ะ อืม
อร่อย
สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมมาก
อร่อย
ฝากติดตามช่องกินเที่ยวพาเลาะด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆ แต่ว่าเราจะทำให้มันดีค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกค่ะ วันนี้ชวนชวนกินแค่นี้นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ